ความบาป พระคัมภีร์ระมัดระวังที่จะแสดงให้มนุษย์เห็นถึงความหมายอันสมบูรณ์ของความบาป ในพระคัมภีร์ใหม่มี5คำที่หมายถึงความบาป คำแรกคือฮามาเทีย เป็นภาษากรีกหมายถึงการพลาดไปจากเป้า พระคัมภีร์ใช้คำนี้ถึง 137 ครั้ง และเป็นคำที่ใช้กับนักยิงธนู หมายความว่าคุณพลาดจากเป้าเพราะลูกธนูตกเสียก่อน ลูกธนูของคนหนึ่งอาจจะพุ่งไปไกลกว่าอีกคนหนึ่ง แต่ไม่มีของใครไปถึงเป้าหมายเลย เราพลาดไปจากเป้า เป้าคืออะไร ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 48 องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราตรัสว่า เหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบ เหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ เมื่อเราเป็นเหมือนพระเจ้าเราก็เข้าเป้า เมื่อเราไม่เหมือนเราก็พลาดไปจากเป้า ขอต้อนรับสู่ชุมชนของบรรดาผู้ที่พลาดไปจากเป้า คำที่สองซึ่งพระคัมภีร์ใหม่ใช้หมายถึงความบาปคือ พาราเบซิส หมายถึงการก้าวข้ามเส้นของพระเจ้าที่ขีดกั้นระหว่างความถูกและความผิด มันเป็นการกระทำในสิ่งที่ต้องห้ามโดยทางความคิด ทางวาจา หรือการประพฤติ คำที่สาม อะโนเมีย มีพื้นฐานมาจากคำว่าโนมอส มีความหมายถึงการละเลยกฎอย่างแจ่มแจ้ง ซึ่งเป็นการกบฏต่อพระเจ้า สังเกตลำดับการก้าวหน้าของคำเหล่านี้ ฮามาเทีย มีความหมายในเชิงที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ หรือความสามารถอันจำกัดของเราเป็นส่วนใหญ่ พาราเบซิส มีความหมายในเชิงว่าเราไม่สามารถเหนี่ยวรั้งตนเองให้ออกไปจากขอบเขตที่ต้องห้ามได้ มีความหมายเกี่ยวข้องกับการชักนำตนเองมากกว่าคำว่าฮามาเทีย แต่เมื่อมาถึงคำว่าอะโนเมีย เป็นคำที่หมายถึงการกบฏอย่างชัดเจน คำนี้อธิบายถึงมนุษย์ผู้ซึ่งไม่ต้องการให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตของเขา และเราก็มาถึงคำที่ 4 และ 5 เป็นคำที่ใช้ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 14 ถึง 15 ซึ่งอยู่ถัดจากคำอธิษฐานตามแบบอย่างของพระเยซู คำที่ 4 คือการล่วงละเมิดหรือพารับโทมา ซึ่งหมายถึงการลื่นหรือล้มลง คำที่ 5 คือหนี้หรือโอเฟเลมา เป็นคำที่น่าสนใจมาก มีเพียงโรมบทที่ 4 เท่านั้นที่ใช้คำนี้ในรูปของคำนาม แต่ในรูปของกริยามีใช้อยู่หลายครั้ง เป็นคำที่เราไม่คุ้นเคยนักกับการนำมาใช้ในความหมายของความบาป พระคัมภีร์นำมาใช้ในรูปของกริยา 30 ครั้ง 25 ครั้งใช้ในแง่ของศีลธรรม ซึ่งหมายถึงการเป็นหนี้ เมื่อคุณทำความผิดบาป คุณก็เป็นหนี้ผลที่ตามมาต่อพระเจ้า ในสิ้นปลายยุคการพิพากษาต่อหน้าพระที่นั่งสีขาว พระเจ้าจะทรงพิพากษาคนที่ไม่ได้เชื่อจากหนังสือต่างๆ หนังสือต่างๆนั้นคืออะไร คือหนังสือที่จดบันทึกหนี้ที่ยังไม่ได้ชำระ ท่ามกลางพวกรับบีและพวกยิวในสมัยของมัทธิว คำทั่วไปที่ใช้หมายถึงหนี้คือคำว่าโฮวา ซึ่งเป็นภาษาอาราเมกที่หมายถึงความรับผิดชอบด้วย เมื่อคุณอ่านคำอธิษฐานตามแบบอย่างของพระเยซูในพระธรรมลูกา ลูกาบอกว่าขอทรงโปรดยกการล่วงละเมิดของเราทั้งหลาย เพราะเป็นไปได้ว่าท่านต้องการพูดให้สละสลวยยิ่งขึ้น แต่มัทธิวพูดเน้นถึงคำว่าหนี้ ตามความคิดของชาวยิวอย่างเขาก็เพราะว่าเขารู้จักพวกยิวดี เราเป็นหนี้พระเจ้าอย่างใหญ่หลวง เพราะความผิดบาปที่เรากระทำอย่างไม่ลดละ ซึ่งเราไม่สามารถจะชำระได้ แม้แต่เปโตรก็ยังกล่าวว่า พระองค์เจ้าข้าขอเสด็จไปให้ห่างจากข้าพระองค์เถิด เพราะข้าพระองค์เป็นคนบาป แม้แต่เปาโลก็ยังบอกว่า ในบรรดาคนบาปนั้น ท่านเป็นตัวเอก พระเยซูทรงสอนให้ทุกคนอธิษฐานว่า ขอทรงโปรดยกหนี้ของข้าพระองค์ทั้งหลาย และในการนี้พระองค์ก็ทรงแสดงให้เห็นว่าความบาปเป็นปัญหาของสากลโลก ยอห์นบทที่ 16 บอกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามาในโลก เพื่อให้โลกรู้แจ้งในเรื่องความผิดบาป ผู้ที่รู้จักธาตุแท้ของตัวเองอย่างแท้จริงคือ ผู้ที่รู้ว่าเขาเองเป็นหนี้พระเจ้าและต้องการการยกโทษจากพระองค์